ครับตอนนี้ผมอยู่ที่ชายแดนเบตงมาเลเซียนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็เป็น ด่านชายแดนนะครับ ระหว่างไทยกับมาเลเซียนะครับ ด้านหลังของผมนั้นคือประเทศมาเลเซียนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศนะครับ ชายแดนใน ช่วงยามเย็นนะครับ แล้วตอนนี้ผมยืนอยู่บน จุดนะครับ จุดที่เป็น ใต้ สุดแดนสยาม นี่ก็เป็น เส้นแบ่งแดนระหว่างไทยกับมาเลเซียนะครับ ข้ามเส้นนี้ไปนะครับ เส้นสีขาวนี้เข้าไปก็จะเป็นประเทศมาเลเซีย นะครับ เป็นรัฐ Perak นะครับ ของมาเลเซีย นะครับ บริเวณนั้นก็ ข้ามเข้าไปตรงเส้นปะนั้นครับ ก็เป็นประเทศ มาเลเซียนะครับ นี่ฮะ ก็จะนี่ครับ เส้นแบ่งชายแดน นะครับ กลับมาด้านนี้นะครับ ก็จะเป็น เขตแดนประเทศไทยนะครับ มีธงชาติไทยปลิวไสวอยู่นี้นะครับ ก็จะเป็นเขตแดนของ ประเทศไทยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ป้าย ใต้สุดสยามนะครับ นะครับเบตงมีแผนที่ประเทศไทยแล้วก็เบตง นะครับ ป้าย ใต้สุดสยามนะครับ อำเภอเบตง ต้องขอขอบคุณนะครับ มาสด้า Cx8 นะครับ ในการนำ ผมมา สู่ ใต้สุดแดนสยาม ที่ด่านชายแดนไทยมาเลเซีย อำเภอเบตง จังหวัดยะลาครับ